กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเรียกกันว่าช่วง Sales Click ครับมาคลิกวิชาการครับช่วงนี้สนับสนุนนะครับวิชาการโดย Step Plus อบรมสัมมนาทุกครั้งคิดถึง Step Plus นะครับก็ www.stepplus.org นะครับเบอร์โทรก็ 0832768877 นะครับอีกเบอร์ก็คือ 023491788 ครับใครอยากจะอบรมสัมมนานะครับหรือว่าจะพัฒนาศักยภาพของทีมงานนะครับก็สามารถที่จะโทรติดต่อไปได้และตอนนี้เองนะครับใครที่จะไปพัฒนาพนักงานในองค์กรนะครับสามารถที่จะเอาค่าใช้จ่ายไปหักภาษีได้ถึง 200% นะครับไปหักภาษีได้ 200% เพราะฉะนั้นเององค์กรไหนนะครับที่มีผลประกอบการมีกำไรนะครับก็นำมาเป็นสวัสดิการพนักงานมาอบรมสัมมนานะครับก็จะทำให้พนักงานเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ เรามาดูกันนะเขาบอกว่าปัญหาของการบริหารทีมขายเข้าพบลูกค้าอย่างไรไม่ให้ปฏิเสธนั่นหมายถึงว่านักขายหลายคนเองเวลาเราเดินเข้าไปหาลูกค้าครับลูกค้าจะปฏิเสธหรือแม้ทั้งไปเจอลูกค้าแล้วครับก็คุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องครับนั่นหมายถึงว่า ลูกค้าเองไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่อยากจะเจอแล้วก็ปฏิเสธการเข้าพบครับเพราะฉะนั้นเองคำถามก็คือว่าจะทำอย่างไรนะครับไม่ให้ลูกค้าปฏิเสธนะครับจะทำอย่างไรไม่ให้ลูกค้าปฏิเสธนะครับเขาบอกอันที่หนึ่งคือ ไม่ชอบหน้าผู้ขายนะครับอาจจะไม่ชอบหน้าผู้ขายเจอครั้งแรกปุ๊บก็เขาเรียกว่าไม่ถูกโฉลกกันไม่ถูกโฉลกกันนะครับอันที่สองคือไม่รู้สึกว่าตนเองจำเป็นต้องใช้สินค้านั้นๆนะครับหลายคนเองเมื่อเจอลูกค้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องใช้และเชื่อไหมครับไปถามลูกค้านะครับร้อยละร้อยครับถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมเขาจะตอบว่าไม่จำเป็นครับสาเหตุที่เขาตอบว่าไม่จำเป็นเพราะอะไรครับเพราะเขาจะปฏิเสธนักขายเมื่อเขารู้ว่าเขาถูกขายครับเมื่อเขารู้ว่าเขาถูกขายเขาจะปฏิเสธทั้งที่บางครั้งเองเขาจำเป็นครับหรือบางครั้งเองที่เขาปฏิเสธเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจำเป็นต้องใช้นั้นนะเพราะฉะนั้นเองเมื่อเขาไม่รู้ว่าเขาจำเป็นต้องใช้เขาก็จะปฏิเสธและตั้งหลักในการปฏิเสธและนี่ก็คือปัญหาของนักขายหลายคนเองที่ไม่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีได้รับการปฏิเสธจากลูกค้าครับนะครับอันที่หนึ่งคือไม่ชอบหน้าผู้ขายอันที่สองคือไม่จำเป็นต้องใช้อันที่สามคือฟังไม่รู้เรื่องครับเป็นเรื่องแปลกๆนะฮะนักขายหลายคนเองเวลาไปนำเสนอสินค้าไปเจอครั้งแรกกับลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องนั่นหมายถึงว่าอธิบายไม่รู้เรื่องทำให้ลูกค้าเองเกิดความว่าภาวะที่เรียกว่าสับสนนะครับฟังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเองนักขายเองต้องพยายามที่จะหาจุดในการที่จะพูดแล้วทำให้ลูกค้ามีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นอันที่สี่ครับลูกค้าไม่มีเวลา นี่คือสภาพของความเป็นจริงที่นักขายหลายคนเองต้องเข้าใจสภาวะจริงๆว่าบางครั้งเองนะครับลูกค้าไม่มีเวลาโดยเฉพาะเรื่องของ การให้เวลากับทีมงานขายที่เป็นคนที่จะมาขายสินค้า ตนเองจะรู้สึกว่าตนเองไม่มีเวลางานยุ่งไปหมดครับนะครับ งานเขาเรียกว่าไม่พร้อมที่จะคุยกับนักขายทั้งที่สินค้าที่นักขายกำลังนำเสนอนั้นเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น แต่ตัวลูกค้าเองจะรู้สึกว่าไม่มีเวลานะครับ ตนเองไม่มีเวลานะครับ4ประเด็นหลักๆ อันที่1คือไม่ชอบหน้าผู้ขาย อันที่2คือไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อันที่3ก็คือฟังไม่รู้เรื่องครับ อันที่4ก็คือไม่มีเวลาไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ปัญหาแล้วเราจะแก้ไขปัญหาทำได้อย่างไรครับ เขาบอกว่าอันที่1คือพยายามพูดในมุมมองของลูกค้า ลูกค้าจะไม่ปฏิเสธความเขาเรียกว่ามุมมองของตนเอง สมมติเราบอกว่าลูกค้าชอบสีฟ้า เราก็ควรจะพูดว่าไอ้สินค้าเราจะไปสนับสนุนสีฟ้าอย่างไร หรือสินค้าเรามีสีฟ้าอย่างไร ลูกค้าจะเกิดความรู้สึกที่ดีทันทีครับ เขาจึงบอกว่า นักขายหลายคนนะครับ เวลาพูดส่วนใหญ่จะพูดในมุมมองของเซลล์ของนักขายเอง นั่นหมายถึงเรามีสินค้าอะไรเราเอาไปนำเสนอ เราพูดในสิ่งที่เรามี แต่ไม่ใช่ครับ ถ้าเราอยากจะทำให้ลูกค้าไม่ปฏิเสธการเจอในครั้งครั้งนั้น หรือมีความยอมรับนักขายในการที่จะเข้าไปพูดคุย เพราะฉะนั้นในการพูดเป็นเรื่องที่สำคัญ คุณจะต้องพูดในลักษณะว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรในการที่จะเจอเราในวันนี้ทำไมเขาถึงต้องเจอเรา เมื่อเขาเจอเราแล้วประโยชน์ที่เขาได้รับนั้นเองจะเป็นประโยชน์มหาศาล เพราะฉะนั้นเองพยายามนะครับ พยายามคิดคำพูดที่พูดในมุมมองของลูกค้า ว่าลูกค้ารู้สึกอย่างไร และถ้าลูกค้าไม่เจอเราจะเป็นอย่างไรนะครับ อันที่สองครับกริยาท่าทางนักขายหลายคนนะครับต้องยอมรับโดยเฉพาะ ในนักขายรุ่นใหม่ที่เป็นเด็ก Gen Y ฮะหลายคนเองไม่เข้าใจถึงเรื่องของมารยาททางสังคม การเข้าไปเจอลูกค้าบางครั้งคำพูดคำจา ไม่มีคำลงท้าย ไม่มีคำเอื้อนเอ่ยนะครับ ไม่มีคำว่าครับ ไม่มีคำว่าคะนะครับ ไม่มีคำเอื้อนเอ่ย ไม่มีคำที่จะทำให้ความรู้สึกนั้นเป็นมิตรนะครับ รวมถึงกริยาท่าทางบางคนเองแต่งกายบ้างนะครับ กริยาท่าทางบ้าง ดูแล้วแข็งๆครับ ดูแล้วไม่เป็นมิตรทำให้ลูกค้าเองไม่อยากเจอครับ เพราะว่าลูกค้าเองเขาย่อมคิดว่าเขามีอำนาจเหนือผู้ขาย เพราะเขาเป็นคนจ่ายเงินซื้อสินค้า เขาย่อมเป็นคนที่มีอำนาจ เขาจะคิดอย่างนี้ฮะเขาจะจริงเป็นยังไงไม่สนใจ ทั้งที่สินค้าของเรานะครับ เป็นสินค้าหนึ่งเดียวในโลกนี้ อย่างไรก็แล้วแต่ลูกค้าต้องซื้อสินค้าเรา เราเป็นสินค้าหนึ่งเดียว ลูกค้าต้องซื้อสินค้าเราครับนะครับ แต่ความรู้สึกของลูกค้าเขาจะรู้สึกเสมอว่าเขาเป็นคนจ่ายตังค์ให้เรา เขาน่าจะเป็นคนที่กุมอำนาจสูงสุด เพราะฉะนั้นเองท่าทางที่จะเป็นมิตรนะครับ มีมิตรภาพการเข้าหาลูกค้าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องที่สำคัญ ทักษะการนำเสนอ นักขายหลายคนเองนะครับไม่มีทักษะในการนำเสนอ พูดไม่เป็นนะครับ อธิบายไม่เป็นนะครับลำดับความในการพูดไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นลงท้ายอย่างไร ไม่รู้ว่าจะอธิบายสินค้าได้อย่างไร ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร ให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกประทับใจ แล้วอยากกลับมาซื้อสินค้านะครับ อันนี้ก็คือปัญหาหลักๆ ก็คือ มีปัญหาเรื่องทักษะในการที่จะนำเสนอสินค้า อันที่ 4 ครับหาเวลาที่เหมาะสมคำถามหลายคนเองส่วนใหญ่จะถามมาว่าการนัดหมายลูกค้าช่วงไหนถึงจะเหมาะสมเราควรจะนัดช่วงเช้ากลางวันเย็นเราควรจะนัดหลังอาหารเราควรจะนัดช่วงก่อนอาหารเพราะฉะนั้นเองประเด็นเราต้องหาเวลาที่เหมาะสมที่ลูกค้ารู้สึกสบายๆในการที่อยากจะเจอเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องเข้าไปในช่วงของเวลาทำงานอย่างเดียวบางครั้งอาจจะต้องไปเจอกันนอกรอบบางครั้งอาจจะเจอกันตอนเย็นบางครั้งอาจจะเจอกันวันเสาร์บางครั้งอาจจะเจอกันวันอาทิตย์หรือแม้กระทั่งนะครับบางครั้งเองอาจจะต้องไปเจอกันในฟิตเนสบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเองหาเวลาที่เหมาะสมที่นักขายและผู้ซื้อนะครับก็คือลูกค้านั่นเองมีความเหมาะสมในการที่จะเจอกันโดยเฉพาะเราต้องกลับมาดูว่าเวลาของผู้ซื้อเองนั้นช่วงไหนเหมาะสมนะครับอย่าถามนะครับเพราะฉะนั้นเองต้องใช้การสังเกตว่าลูกค้าเองนั้นเปิดโอกาสที่จะให้เราเข้าไปพบในช่วงไหนบ้างทำตัวให้ว่างๆไว้นะครับทำตัวให้ว่างๆไว้เมื่อลูกค้าเปิดโอกาสต้องเข้าไปพบให้ได้ครับเพราะฉะนั้นเอง 4 ประเด็นหลักๆ ก็คือพูดในมุมมองของลูกค้านะครับแล้วก็ท่าทางที่เป็นมิตรนะครับทักษะในการนำเสนอนะครับแล้วก็หาเวลาที่เหมาะสมนะครับช่วงนี้สนับสนุนวิชาการโดย Step Plus นะครับอบรมสัมมนาทุกครั้งคิดถึง Step Plus www.stepplus.org นะครับเบอร์โทรก็ 0832768877 นะครับเบอร์โทรก็ 023491788 นะครับใครอบรมสัมมนาภายในองค์กรก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายภาวะผู้นำนะครับหรือเรื่องการบริหารจัดการการวางกลยุทธ์นะครับตรงนั้นก็มีหลักสูตรมากมายนะครับนำค่าใช้จ่ายไปหักภาษีได้ถึง 200% ครับข้อคิดประจำวันเขาบอกคนที่ไม่ชอบหน้าเราอาจจะไม่ใช่คนที่ปฏิเสธการซื้อมันเองนักขายหลายคนเองไม่อยากเจอลูกค้าเพราะคิดว่าคนนั้นเขาไม่ชอบหน้าเราแล้วเขาจะเป็นคนที่ไม่ซื้อสินค้าเราไม่ใช่นะครับบางครั้งเองเขาไม่ชอบหน้าเราแต่เขาไม่ปฏิเสธการสั่งซื้อก็มีเยอะแยะครับแต่บางคนเองชอบหน้าเราแต่เป็นคนที่ปฏิเสธการสั่งซื้อก็มีมากมายเพราะฉะนั้นเองนะครับทำใจให้กว้างๆแล้วเดินเข้าไปหาลูกค้าด้วยคำสั่งงามๆครับให้เกียรติเขาเคารพเขานั่นเป็นข้อคิดประจำวันสำหรับวันนี้นะครับ1ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับใครที่ชอบแวดวงประกันภัยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งอยู่กับเนชั่นพบรายการก้าวทันประกันภัยนะครับใครที่อ่านหนังสือพิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายนะครับวางแผงนะครับอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายนะครับก็วางแผนวันที่ 1 วันที่ 16 ใครอยากจะไปดาวน์โหลดนะครับหนังสือพิมพ์ที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์ก็เข้าไปที่เว็บไซต์สำเร็จ .com แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดใน e-newspaper นะครับหรือ facebook.com/ เส้นทางนักขายนะครับใครอยากดูรายการย้อนหลังก็เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเส้นทางนักขายก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้นะครับหมดเวลาลงนะครับ1ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับสัปดาห์หน้าเรายังเจอกันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมดร.สุรชัยโฆษิตบวรชัยนะครับและทีมงานต้องลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
Conditioner ปกป้องผมจากความร้อนได้หรือ โดฟทำได้
ใช่ดอฟไม่ใช่ค่ะ
ความร้อนจากการ